สวัสดีท่านได้ยินอะไรตัวใจกับโจจ้ะคลิปนี้นะฮะเปิดมานะฮะก็เปิดปีใหม่มาเจอหน้าฉันกันเลยนะก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะฮะก็ คลิปนี้ก็จะมาเอ่อรีวิวอีกเช่นเคยนะฮะรีวิวของเล่นอีกเช่นเคย ปีใหม่ปีเก่าฉันก็จะรีวิวของเล่นอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะฮะก็จะมารีวิวเอ่อ ของเล่นจากซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid กันคือฉันจะมารีวิวหมดเลย เนี่ย การแชทสี่อัน Gamer Driver แล้วก็ การแชท holder เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มาดูที่ตัวนี้กันก่อนนะฮะ อันนี้คือ Gamer Driver นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ สีแป่นมากเลยอะ ดูดิ ดูสภาพสี คือเป็นตลับเกม เป็นเครื่องเกมอะไรสักอย่าง Gamer Driver นี่คือเกมขัดจากซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid นะฮะ ซึ่งไรเดอร์ตัวหลักทั้งสี่คนก็จะใช้ นี่คือหน้าตาด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีชมพู ข้างๆ ข้างหลัง ตัวนี้เป็น driver ที่ไม่ต้องใส่ฐาน มันเป็นมันเป็น driver อย่างเดียว มันไม่มีลูกเล่นอะไรเลย นะมันไม่แค่ลูกเล่นนะอุ้ยไอ้เหี้ยจะร่วง มีแค่ปิดเปิด อ่ะ เปิดมาดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นตัว หน้าปัดแสดงผล นะ แล้วก็มี ตัวใสๆเอาไว้ไอ้ช่องสีกาแชทมันโผล่ออกมาแค่นั้น แล้วนี่เขียนว่า Gamer Driver นะฮะ กลัวเขาไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะฮะ อ่ะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน ต่อมาคืออันนี้ อันนี้คือ กาแชท holder สภาพหน้าตาก็เลยเป็นอย่างนี้ ถามว่าคลิปนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะ อี ดี ไม่อยู่ อี ดี ไปโรงเรียนฮะ กาแชท holder ก็อย่างที่บอกกันว่า holder ก็คือเป็นตัวที่เก็บกาแชทนั่นเอง ก็กาแชทสามารถเอามาใส่ได้ อ่ะ อันนี้คือตัวใส่กาแชท แล้วก็มันไม่ใช่แค่ตัวใส่กาแชทเนี่ยทุกคนมันเป็นตัวแบบว่าตัวท่าไม้ตายด้วย เพราะว่าตรงนี้ มันจะมีช่องให้เสียบกาแชทแล้วก็กดตรงนี้เพื่อจะฆ่าไม้ตาย นะ เดี๋ยวค่อยไปดูในช่วงลูกเล่น มาถึง อีสี่ตัวหลักอันนี้กันบ้างก็คือตัวกาแชทนะทุกคน มาดูกาแชทตัวพระเอกกันก่อน อันนี้คือตัว กาแชท Mighty Action X นะ อันนี้คือตัว ของกาแชทของ Ex-Aid นะนี่ อันนี้คือสภาพด้านหน้า ซึ่งไรเดอร์ในเรื่องนี้นะ หน้าตาไรเดอร์เป็นยังไงก็ให้ดูที่ตัวหน้าตาของกาแชทตัวรูปร่างมันเนี่ย เพราะรูปร่างแต่ละตัวนี่คือมันจะอ้างอิงมาจาก มันจะอ้างอิงมาจากไอ้ตัวเนี้ยด้านหน้า นี่คือด้านหลัง ต่อมาอันนี้คือการใช้ของ Mask Rider Brave Rider Brave นะฮะ ก็คือตัว Thunder Quest นะฮะนี่ ก็จะเป็นธีมเอ่อเกมอัศวินนั่นเอง นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างๆมันก็จะมีตัวชื่อการแชทบอกได้เลย นี่ นี่เห็นไหม อันนี้ก็ Mighty Action X อันนี้ก็ Thunder Quest ต่อมานะฮะ Bang Bang Shooting นี่ สีการใช้เป็นสีน้ำเงินสีกรมท่า หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็เขียนว่า Bang Bang Shooting อันนี้คือบาคุโซไบ หน้าตา ตัวนี้ก็เขียนว่าบาคุโซไบ นี่ เห็นไหม ลูกเล่นทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบพี่ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเรากูจะสไตล์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะฮะปีนี้ก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆด้วยนะเพราะเราทำคลิปไปเรื่อยๆนะถึงแม้ผู้ติดตามจะไม่กระเตื้องก็ตาม <laughs> เสียใจคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบาย